ตรงนี้คือปลาไหลปลาไหลคู่
อืมสวยจัง
อันนี้ปลาไหลปลาไหลคือไอ้ปลาไหลเงินปลาไหลทองค่ะตัวใหญ่เราเรียกปลาไหลเงินตัวเล็กเรียกปลาไหลทองจ้ะ
สวยจัง อืมเหมือน
เมื่อสมัยก่อนๆนะตอนนั้นพวกกรุงเทพมาเที่ยวกันมันงัดออกไป
อืม
เลยต้องเอากลับมาคืน
อ้าวเหรอ
มีอันเป็นไปไง
คือมากันเจ็ด
อืม
รถ
อ
คนเสียชีวิตไปื
ปั้มรถชนเลย
ม
หกคนเหลือหนึ่งคนเอาปลาไหลตัวนี้มาต่อคืน
อ๋อ
คณะนู้นเขา
อ๋อถ้ำนี้ใหญ่กว่าที่คิด
เคยอยู่ที่นี่ค่ะก็เลยปล่อยเขาได้
อืม
ตรงนี้จะเป็นนารีผลจ้ะ
โอ้ยเหมือนอ่ะนะ
<laughs>
ตรงนี้จะเป็นเบี้ยแก้ค่ะ
เออ สวยเนาะ
ตรงนี้เขาห้ามเข้าไปนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าตรงนี้เป็น
แปลกเนาะ
หางพญานาคจ้ะ
อ๋อ เป็นชั้นๆนี้สวยจังเนาะ
แล้วเสาต้นนี้ก็คือเป็นเสาที่สวยอีกต้นหนึ่งของเราค่ะ
เนี่ย
เห็นไหม
แต่ถ้ามองตรงนี้
สวยสวยมากเลย
จะเป็นเหมือนหัวจระเข้แหงนอยู่อะค่ะ
อุ้ยเหมือน
อืม
เหมือนเลยอ่ะนี่จมูกอ่ะ
เหมือนอยู่เหมือนอยู่ อืม
อันนี้ไฟหลีอันนี้อันนี้หลีหลีหลี
เนี่ยเซลฟี่ตรงนี้ว่ะ เนี่ยตรงเนี้ยมุมเนี้ยสวย
ระวังหัวด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีคนมาเขียนชื่อ
โอ้ชอบพื้นตรงนี้จังเลยอะสวยจัง
ค่ะ ก็คือถ้ำนี้จะมีข้อเสียก็ตรงที่ว่าเขามาเขียนชื่อไว้อะค่ะ
เนี่ย
อืม
คนรุ่นเก่าๆเขามาเขียนชื่อไว้
แต่ไปหมดแล้ว
ไปมา
<laughs>
กลุ่มนั้นอยู่ไหนแล้วมันออกไปโน่น
เนี่ยเซลฟี่หันหน้าหันหันไปเงี้ยสวย